วันนี้ก็มากับ Skibi Defense นะครับ กับคำขอที่ Throwback Nightmare เนี่ยพี่ปอนช่วยพาไปผ่านได้ไหม เอาจริงพี่เองก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าวะเพราะว่าไม่ชัวร์เหมือนกัน อันนี้นะครับปัจจุบันกิจกรรมนี้เอาออกไปแล้วนะ กิจกรรมคูณ 2 เนี่ย เสียดายอ่ะกำลังฟาร์มดีๆอยู่เลย เขาบอกว่าจะเอาคูณ 5 ไม่รู้ว่าเป็น speed คูณ 5 หรือว่าตัวแต้มคูณ 5 มาแทนเนาะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับ Throwback Nightmare เนี่ยต้องพูดก่อนนะครับว่าจริงๆ พี่เคยลงผ่าน ตอนที่มันจัดกิจกรรมให้ skin diamond ทุกตัว อันนั้นคือลงผ่านชิวนะ 40 นาทีจบ แต่ว่าตอนเนี้ยพอมันเอา skin ออกปุ๊บ ทีมมัน damage ไม่ถึงเว้ย แต่ว่าพี่จะลองจัดทีมที่น่าจะดีที่สุดของทีมพี่ละกันนะครับ อ่ะ แต่ก่อนไปเริ่มขอเปิดกล่องก่อน ใช้ win ในการเปิด 100 win ได้ 10 กล่อง กด skip ไปเลย โอ้โอ้ได้ crate token มา 20 อันเนี่ยแจ่มเลย เอ้ย 30 นี่หว่า อีกรอบสิ โอ้เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะเลยอะจริง ๆ เราสามารถเอาไอ้ crate token ตัวด่านกิจกรรมไปสุ่มพวกนี้ต่อได้นะ แต่พี่ไม่น่าจะสุ่มว่ะ ไม่รู้จะสุ่มมาทำไมอะไรประมาณนี้แหละ อ่ะ แล้วตอนนี้คือเหรียญ crate token ก็มีอยู่ 600 กว่าแล้วด้วย ปกติพี่จะเอาไว้สุ่ม skin เว้ย skin แบบ real อ่ะ REAL มา เดี๋ยวเรามาจัดทีมดีกว่า คือแบบ Nightmare เนี่ย มันที่พี่ว่าลำบากนะ มันจะมีแค่ wave แรกๆเว้ย แล้วก็ไป wave ตอนบอสเลย และถ้าผ่านนะครับ จะได้ตัว Battle Pass XP เนี่ยถึง 55,000 เลย ก็ถือว่าเยอะนะ ซึ่งตัวละครแรกที่ต้องเอาไปอยู่แล้วก็คือเจ้า DJ Girl นะครับ ตัวนี้สำคัญมากสำหรับต้นเกม late game ก็ดีสำหรับพวกตัวละครอย่างโกโจนะครับ อ่ะ ทีนี้พี่อัปเกรดก็จะประมาณนี้แล้วกัน ใครดูไม่ทันก็กดหยุดเนาะ อีกตัว Shadow TV Guy ก็เป็นตัวต้นเกมที่จำเป็นต้องเอาไปนะครับ อันนี้พี่อัพตันทุกอันเลยสำหรับ Shadow TV Guy ถ้าไม่มีเนี่ยต้นเกมน่าจะไม่ผ่านกัน อาจจะไม่ผ่านสูงด้วย อ่ะทีนี้ก็จะไปอีกตัวหนึ่งคืออัปเกรด Silver Camera Girl อันนี้เนี่ยพี่เคยไปดูคลิปต่างชาตินะ เขาไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เว้ย แล้วไปหาพวก DPS damage แรงๆ มาใส่แทนก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าพี่ใช้เนี่ยต้นเกมมันจะสบายเฉยๆเว้ย อ่ะเอาเป็นว่าของพี่ใช้ 3 ตัวนี้ละกันเนาะ เลื่อนลงมาพวกเผ่าคาเมล่าเผ่ากล้องเนี่ย จริงๆ จะเอา Dancing Camera มาใช้ก็ได้ แต่พี่ไม่แนะนำละกัน หลังๆเงินมันเฟ้อ ส่วนตัวพี่เอาแค่ Prime Colossal Camera Man ไปตัวเดียวพอ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage หลักอีกอันนึงแล้วก็จำเป็นด้วย ซึ่งอันนี้พี่ก็อัพโจมตีตันแล้ว แล้วก็ Attack Cooldown เกือบตันเหลืออีก 2 ขั้นนะครับ อ่ะ เอาไปตัวนี้ ส่วน Speaker เนี่ย จริงๆ Speaker ไม่ได้ใช้เลยนะ มันจะมี RS DJ แต่ว่าพื้นที่ในการวางมันแย่มากแบบเนี้ย เพราะงั้นส่วนตัวนะครับ RS DJ ไม่แนะนำให้เอาไปละกันเนาะ มันวางยากจริงเว้ย อีกตัวหนึ่งอันนี้ใครจะเอาไปก็ได้นะ อัปเกรด Colossal TV Guy ไอตัวเนี้ยก็ damage มันก็ดีแต่ว่าส่วนตัวพี่มองว่าเบา ในแก๊งตัวละครหลักล้านไอตัวเนี้ยคือตัวที่เบาที่สุดเลยเว้ย ตีเบากว่าพาม ตีเบากว่า Juggernaut ตีเบากว่า G-Man อะแล้วก็ถ้าใครมีเจ้าอัปเกรด Colossal Clockman นะครับ แนะนำว่าให้เอาไป ชีวิตคุณจะสบายแบบดีดไปเลยเว้ย มันเป็นตัวที่สำคัญในด่านกิจกรรมมาก แต่พี่ไม่มีนะครับ พี่มีแต้มอยู่แค่แสนกว่าเว้ย ถ้ามีอ่ะแทบจะเรียกได้ว่าการันตีผ่านได้ชิวๆเลยนะ เพราะงั้นของพี่ใช้ Future Rush Clockman ไปก่อนละกัน ตัวนี้ก็หยุดเวลาได้เช่นกันนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้อัพอะไรมามากสำหรับหลักๆนะครับ Future Rush Clockman เนี่ยพี่เอาไปแค่ในเรื่องของ boost damage ไอ้ time skip แล้วก็หยุดเวลา 30 วิ แต่จริงๆ ตัวมันเองก็ตีแรงนะ ตีติดคีแรงมากเลย อีกตัวหนึ่งที่จะเอาไปนะครับ คือเจ้าColossal Speaker Toilet ตัวนี้ใช้ buff ให้กับโกโจโคตรแจ่ม อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นใช้หรือเปล่าเว้ย แต่ว่าของพี่เนี่ยมันเพิ่ม fire rate คือตีเร็ว 20%อะเยอะนะ แล้วก็เพิ่ม damage 20%ด้วย ส่วนตัวเนี่ยพี่เน้นพวกตัวละครตัวเล็กอย่างโกโจเป็นหลักอะ่ะ เพราะงั้นพี่ก็เลยตัดสินใจเอาไปละกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น buff แบบโดนทั้งทีมแบบรอบๆตัว แต่ถ้าเป็น G-Man 3.0 จะเป็น single buff ก็คือโดนแค่ตัวละครเดียว เพราะงั้นนะไม่แนะนำให้เอาเจ้า G-Man 3.0 ไปละกัน เอาตัวที่พี่แนะนำเมื่อกี้ไปดีกว่า Colossal Speaker Toilet นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ เป็นการจัดทีมลงครั้งแรกด้วย ครั้งแรกมาสดๆเลย แล้วก็ G-Man 5.0 ตอนนี้จำเป็น แล้วก็ The Juggernaut ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับ แต่จำเป็นอันดับ2เหมือนกัน อันดับ 1 พี่ให้โกโจเว้ย The Strongest Camera ตัวนี้จำเป็นที่ 1 เลย damage แรงสุดอ๋อเออว่ะ Corrupted Upgrade ไอ้ TV Colossal เนี่ย มันตีแรงกว่าไอตัวร่างปกตินะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่เอาตัวร่างเก่าออกแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ใส่ร่างนี้เข้าไป คือร่างนี้เนี่ยมันตีแรงก็จริงแต่ว่าไม่สุดแล้วกัน แล้วก็ไอ้ร่างเนี้ยร่าง Corrupted เนี่ยตีแรงกว่าประมาณ 3-4 เท่าเลย ตรงนี้มันจะเขียน DPS 74 ล้านนะครับ แต่ในเกมจริงๆน่ะมัน100กว่าล้านเลย ถือว่าแรงมากๆด้วย แต่ก็ใช้เงินอัพสูงสุดถึง 1,250 ล้านนะครับ และนี่อีกตัวหนึ่งคือ DJ Speaker Guy ตัวนี้เนี่ย จริงๆเอามาใช้คู่กับโกโจได้นะ แต่มันโดน nerf เหลือแค่วางตัวเดียวก็เลยไม่ค่อยดีเว้ย อ่ะ เพราะงั้นก็พี่ใช้ทีมประมาณนี้แล้วกัน เป็นไง แค่จัดทีมตัวละครก็กินเวลาชีวิตแล้ว <laughs> ไป แต่ก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ
สำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆ ในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 400,000 ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map 99 Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับ
สำหรับตอนแรกนะครับ แนะนำว่าวางตัว DJ Girl ก่อนแล้วก็ Shadow 3 ตัว อ่ะวาง DJ ไป Shadow 3 ตัววางริมๆตรงไหนก็ได้ ขอให้มันตีแถวแถวขวาโดนเยอะที่สุดก่อน อ่ะพอวางครบแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวต้นเกมที่จำเป็นก็คือ เจ้า Silver Camera Girl แต่ไม่จำเป็นขนาดนั้นดิ ไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้ เอามาก็คือต้นเกมสบาย แต่ถ้าไม่เอามาก็เอาตัว late game มาดีกว่าอะไรเงี้ย อ่ะ กดเริ่มเลยแล้วกันเนาะ วิธีเล่นของพี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก พี่จะทำการอัพ Shadow ทั้ง 3 ตัวเนี่ย ขึ้นเลเวล2ขึ้น 2 ดาวก่อนเลย อัพขึ้น 2 ไปก่อนเพื่อให้รีด damage เร็ว และทีนี้เนี่ยเราก็แบ่งเงินไปอัพ DJ Girl ต่อนะครับ อ่ะ ตอนนี้ขึ้น 2 หมดแล้ว แล้วก็ DJ Girl ขึ้นสักเลเวล3 3 ดาวแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้เนี่ยเรากลับมาอัพแค่ตัวแรกตัวเดียวเลยให้มันแบบสูงสุดอะเพราะว่า Shadow เนี่ยมันจะตีแรงช่วงตอน 4 ดาวนะครับ ก็คืออัปเกรดที่ 4 เนาะ นี่ตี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 โอเค เคลียร์เรียบร้อย พอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับไปอัพ DJ Girl ให้ตันเลยก็ได้นะ DJ Girl เลเวลสุดท้ายโอเค ทีนี้เราก็ไม่ต้องมายุ่งกับ DJ Girl ละ เดี๋ยวนะ ขอปรับกราฟิกก่อนรู้สึกเดี๋ยวมันจะดูลำบากไป ปิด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 ให้หมด โอเค ปรับเสียงสักหน่อย คลิปนี้น่าจะยาวนะครับ แต่ว่าพี่จะพยายามตัดให้มันแบบกระชับและสั้นที่สุดละกันเนาะ มันจะมีแค่ช่วงแนะนำตัวตอนแรกอะลำบากหน่อย อ่ะ ทีนี้เนี่ยก็หลักๆมาอัพ DJ เอ้ย อัพ Shadow เนี่ยให้ตันทุกตัวเลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าใครมี Shadow แต่ไม่ได้อัปเกรดแบบทำให้ damage แรงตีเร็วเนี่ย อาจจะไม่ผ่าน wave นี้เว้ย เพราะมันติด stun มันจะมีตัว stun อยู่ไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เราผ่านยากนะครับ แต่ถ้าเราผ่าน wave นี้ได้อะหลังจากนี้ก็คือสบายแล้ว อ้อระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถอัพโกโจขึ้นเลเวล2ก่อนได้นะ โกโจจะมี skill slow ตอนเลเวล2นะครับ ก็คือ skill Infinity ซึ่ง skill นี้จะมาตอนเลเวล2นะครับ ที่ติด slow เนาะ อ่ะพองั้นก็อัพแค่เลเวล2ไปก่อน แล้วก็ไปอัพ Shadow ให้ตันทุกตัวก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่พอผ่านตรงนี้ได้คือสบายแล้วสบายมาก หลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้ว ทยอยลงทีละตัวเอา พอ Shadow ตันเนี่ยก็กลับมาอัพเจ้า Silver Camera Girl ให้ตันเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คือเราอัพตัวละครหลักๆไอ้4ตัวตรงเนี้ย เอ้ย5ตัวตรงเนี้ยตันหมดแล้ว หลังจากนี้ก็อัพโกโจยาวๆเลยให้มันตันนะครับ โอเค ตอนนี้โกโจก็ตันเรียบร้อย จะเห็นนะว่าโกโจ damage แม่ง overpower overfull มากๆ <laughs> มันตีแรงจริงเว้ย แรงมาก อ่ะ แล้วก็มาวางตัวนี้เพื่อใช้ในการหยุดเวลานะฮะ ซึ่งถ้ามีอัปเกรดให้ท่านคล็อกแมนตัวนั้นน่าจะดีกว่านะ ตัวนี้ใช้ชั่วคราวได้เฉยเว้ย แล้วพี่ก็ทำ skip ให้กับโกโจไปเลยนะครับผม ตัวนี้ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งทำการหยุดเวลานานขึ้นเนาะ อ่ะ อัพไปสัก 2 ก่อน แล้วก็ปล่อยยาวๆเลย อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่รีบวางก็คือตัวนี้พาม UTC ขอเรียกว่าพาม UTC แล้วกัน พูดชื่อจริงของมันจะยาวนะครับ เวลาเราดูตัวละครจะไม่เห็นต้องเอาเมาส์ชี้ขึ้นท้องฟ้าเว้ย นี่จะเห็นแล้วเราสามารถ control ได้ แนะนำนะครับว่าให้เราเปลี่ยนโหมดก่อน ตอนแรกจะเป็นโหมด Battle ใช่ไหม นี่กด switch mode เปลี่ยนเป็นโหมดป้องกันก่อน shield mode นะครับ มันก็จะใช้เป็น punch ก็คือใช้หมัดต่อย ซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางติด stun เว้ย มันค่อนข้างสำคัญกับด่านนี้มากๆ พูดมาไม่รู้ทุกคนจะฟังรู้เรื่องเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็ wave ที่ 9 เนี่ยมันจะมีตัวนี้ ตัวละครที่ทำให้เราสามารถติด stun ได้รัวๆนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะพลาดด้วย แต่ถ้าทีมใครมี medic ก็ไม่ต้องกลัวเนาะ แต่ว่าทีมของพี่เนี่ยไม่ได้เอา medic มาก็ต้องรีบฆ่านะครับผม นี่กดหยุดเวลาก่อนแล้วก็ตีรัวๆเลย โอเค เราเคลียร์ขวาเสร็จเหลือแค่กองซ้ายกองเดียวละ ชิวๆชิวๆนี่จะเห็นนะครับว่าตัวพรามของเราเนี่ยไม่ติด stun เลยนะ มันก็เอาหมัดต่อยรัวๆ แต่ตัวละครอื่นเนี่ยติดยาวๆเลย <laughs> ติดแบบบางทีคือเราบ้านแตกอะติดยันบ้านแตกก็มี นี่เหลือตัวสุดท้ายเคลียร์ได้เคลียร์ได้ โอเค เนี่ยหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว หลังจากนี้คือ ชิวๆแล้ว หลังจากนี้ก็พี่วางโกโจให้ครบ10ตัวเลยแล้วกันนะครับ นี่วางไป 1 2 3 4 5 วางให้หมดเลย 10 ตัว อ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาวางตัวนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยใช้พื้นที่วางเยอะเพราะงั้นต้องวางบริเวณแถวประมาณตรงนี้แล้วกันอ๋อลืมเปรียบเทียบให้ดูอ่ะ อันนี้ 27% นะ เดี๋ยวเราลองไปอัพให้ตันก่อน กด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 ปุ๊บ นี่กลายเป็น 40% คุณพระเยอะนะเว้ย เยอะนะ คือถ้าดูแบบตัวละครเดียวมันน้อยเว้ย แต่ถ้าสมมติเราดูแบบเราวาง 10 ตัวแม่งเยอะเว้ย แล้วถ้าไม่วางเลยเนี่ย damage รู้สึกมันจะอยู่ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันต่างนะ ต่างแบบต่างกันฟ้ากับเหวเลย อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะทำการอัพโกโจทุกตัวให้ตันก่อนละกันเนาะ ตอนนี้ก็โกโจตันหมดแล้วนะครับ อันนี้สิ่งที่ต้องระวังนะ เห็นตัวนี้ปะโดน stun แบบเป็นล้านวิอะโคตรนาน แนะนำว่าขายแล้ววางใหม่ครับ ถ้าสมมติใครไม่ได้เอาตัวละครแบบอย่างเงี้ยมาเคลียร์ มันลำบากนะเว้ย คิดดูดิ ติด stun 100 ล้านวิอะโคตรนานเลยนะ เราต้องขายแล้วก็วางใหม่เว้ย ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกตัวละครแม้กระทั่งตัว G-Man 5.0 จักรนอตอะไรเงี้ยติดทุกตัวนะครับ ต้องเช็คตลอด อ่ะ ทีนี้เราวางครบหมดแล้ว โกโจตัน ตัวนี้ก็ใกล้ตันแล้ว เดี๋ยวมาวางทยอยวางทุกตัวเลยดีกว่า ทีนี้ก็เดี๋ยวมาวางเจ้า The Watchman of Doom นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าจะไม่มี ซึ่งมันเป็นตัวที่หายาก แต่ถ้าใคร PVP บ่อยเนี่ยก็ง่าย จากที่พี่ลองไปดูมา ถ้าเล่น PVP จริงๆ 2 วันก็ได้แล้ว ทั้งวันนะ ทั้งวันเลย The Watchman of Doom เป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมาก แต่ว่าถามว่าโกงสุดไหม ส่วนตัวตอนท้ายเกมอะ damage พอๆกับ Juggernaut เว้ย อ่ะ เมื่อกี้ก็วาง G-Man 5.0 ไป เวลาดูก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์จิ้มที่สูง แอบลำบากเว้ย เอาเมาส์ขึ้นที่สูงนะครับ แล้วก็ ถึงจะ control ได้ ซึ่งตัว G-Man เนี่ยพี่แนะนำว่าให้เรา control ก็คือเราเข้าไปเล่นเองเว้ย ถ้าใครอัพไอตัว control ขึ้นมาเนี่ย เวลาเราเข้าไปเล่นเอง damage มันจะแรงขึ้นแบบเยอะเลยนะ ประมาณถ้าตันก็ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะเยอะมาก อ่ะ ตอนนี้ก็ทยอยเอา G-Man 5.0 ให้เลเวลตันก่อน ปึ้ง เอาจริงคลิปนี้น่าจะยาวเนี่ย ถ้าพี่เล่นจบก็น่าจะประมาณ 50 นาที ชั่วโมงหนึ่งด้วยมั้ง เดี๋ยวนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช้เงิน 590 ล้าน ไม่เยอะไม่เยอะ ปึ๊บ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 โอเค G-Man ให้ศูนย์ตันเรียบร้อย คือช่วง wave ระหว่างทางมันไม่มีอะไรเว้ย มันจะไปเหนื่อยอีกทีคือช่วง 28 29 30 ประมาณนี้ พอ G-Man ตันก็มาวาง The Juggernaut ต่อเลย ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะ skill เนี่ย skill แม่งแรง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Corrupted UTTV ใช่ไหม ถ้าสังเกตมันจะวางยากเว้ย ต้องลากมาจากริมนี้ ถึงจะวางได้นะครับ เพราะตัวละครมันใหญ่แบบใหญ่มาก โอ้ย พี่เริ่มกระตุกแล้วว่ะ <laughs> Juggernaut แม่งทำเกมกระตุกมากเลย แล้วก็หลังจากนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว มันจะไปลำบากช่วงหลังๆอีกทีหนึ่งอ่ะทุกคนดูนี่นะ The Juggernaut เนี่ย damage 3.3B ใช่ไหม ก็คือ 3,300 ล้านนะครับ เดี๋ยวพี่จะกด skill ให้ดู ความแรงแม่งดีดมาก อ่ะ เดี๋ยวดูนะ พอกด skill ปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้ 3,300 ล้าน พอกด skill เนี่ยดีดขึ้นมาเป็น 5,000 กว่าเลย ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะ เยอะมาก แล้วยิ่งศัตรูอยู่ใน map เยอะแม่งยิ่งโดนแบบหลายตัวด้วย แรงชิบหาย ต่อไปนะครับ wave ที่ 27 จะเป็น wave ที่อยากให้ทุกคนระวัง เพราะว่า wave นี้เนี่ย มีโอกาสบ้านแตกสูงมาก โดยเฉพาะคนที่ไม่ดู คือไอตัว The Monkey King เนี่ย เวลาเข้ามามันจะ stun ตัวละครในเกมเว้ย นี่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 ไอตัวนี้ตอนที่ wave 27 มันจะ stun ตัวละคร แล้วคือ stun ไม่แบบไม่ใช่แป๊บเดียวนะ แต่เป็นการ stun แบบถาวรอย่างเช่น Watchman of Doom เนี่ยเห็นไหม stun ที ก็ไม่ได้เล่นน่ะ ต้องขายแล้ววางใหม่เว้ย อันนี้จำเป็นนะครับ แนะนำว่ากดหยุดแล้วมาดูก่อน นี่เดี๋ยวนะ มีตัวไหนอีกปึ๊บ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  ไอ้แก๊งโกโจยังไม่ติด โอเค ไม่ติด เหลืออะไรวะ ตัวนี้ไม่ติด G-Man 5.0 ติด อันนี้ต้องระวังมาก แนะนำว่าคอยสังเกตตลอด แล้วก็วาง G-Man ไปใหม่ อ่ะ กดเริ่มต่อเลยละกันนะครับผม ซึ่ง wave เนี่ยจะเป็น wave ที่เราเสียเวลากับมันเยอะที่เกือบที่สุดแล้ว เกือบที่สุดแล้ว เพราะถ้าเราไม่เฝ้าเนี่ยแม่งติด stun ทั้งทีมเลย แล้วพอเราผ่าน wave 27 ได้นะครับ มันจะลำบากอีกทีคือ wave 30 เว้ย เพราะว่าตัวละคร stun มันกลับมาแล้วไงล่ะ ไอ้เจ้า Monkey King เนี่ย เราอ๋อแนะนำนะครับว่าให้ทุกตัวละครเนี่ย เปลี่ยนเป็นโจมตีแบบ weakness ก็คือโจมตีตัวละครที่อ่อนที่สุดก่อน นี่ อันนี้พี่ไล่เปลี่ยนทีละตัวเลย โอเค โกโจเปลี่ยนครบ พอทุกตัวละครเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นโจมตี weakness ก็คือตัวละครที่เลือดน้อยเนี่ย มันก็จะเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนเว้ย ระหว่างนั้นนะครับก็ต้องคอยสังเกตด้วยว่ามีตัวไหนติด stun หรือเปล่า คือบอสมันไม่ได้ stun เราได้หนักขนาดนั้นเว้ย แต่ไอตัวเนี้ย ไอตัว Revive Monkey King เนี่ยมัน stun ทีก็ไม่ได้เล่นอ่ะ ต้องขายแล้ววางใหม่ อันนี้พี่แนะนำนะครับว่า skill Juggernaut รอบอสเกิดก่อน นี่ พอบอสเกิดปุ๊บกดหยุดเวลา แล้วก็ใช้ skill Juggernaut ต่อเลย ยิงปึ้ง หายไปประมาณตัวละ 15B อ่ะก็ 2 ตัวก็ 30B โคตรตึง แล้วก็อัพตัวละครตันเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าจะผ่านหรือเปล่าเนาะอย่าลืมนะ ขอเตือนอีกรอบนึง ระหว่างที่เราลงด่านเนี่ยอย่าลืมว่าตัวไหนที่ stun ขายแล้วก็รีบวางใหม่ซะ นี่พอไอตัวบอสไอตัว Revive Monkey King ตายเนี่ยก็สบายแล้ว เราก็แทบไม่ต้องเฝ้าเลย เพราะว่ามันไม่ติด stun เลยเว้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดคือไม่ติด stun แล้วเอ้ยแต่แอบเสียวเนี่ย มันมาไกลอยู่นะ อีกนิดนึงคือบ้านแตกอะนะ โอเค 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 จริง ๆ ทีมเนี้ยพี่มองว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ระดับหนึ่งแล้วเว้ย แต่ถ้าใครมีอัปเกรดนาฬิกาเนี่ย อัปเกรด Titan Clockman หรือไออัปเกรด Colossal Clockman อะไรนั่นน่ะ มันจะผ่านง่ายกว่าเดิมเป็น 10 เท่าเลย อ่ะ ต่อจากนี้ก็ปล่อยแบบยาวๆนะครับผม โอเคครับ ก็บอสเสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาไป โอ้โห 56นาที จริง ๆ ไม่ถึงหรอก เพราะว่าเราหยุดคุยเยอะมากกว่า หยุดอธิบายตัวละครเนี่ย แต่ก็ใช้เวลานานนะ นานมากเลย ตอนที่เป็น skin diamond อ่ะ พี่ใช้แค่ 38 นาทีเอง ที่มันแจก skin ฟรีทุกคน 3 วันอ่ะ ได้ XP Battle Pass 55,000 แล้วก็ได้นี่เครดิต 30 เอ๊ะ เอ๊ะ เครดิตเหรอ มันต้องเป็นนี่ดิ ไอเหรียญ แต่เดี๋ยวนะ พวกเองทำอะไรกันใน chapter 1วะทำไม <laughs> ลงกัน 6 คนเลยวะเนี่ย ทำอะไรกันนะนี่ขึ้นมา 55,000 ถ้ามีกิจกรรมคูณ 2 ตอนแรกจะได้ 110,000 เว้ย โคตรเยอะ เยอะมาก แต่ก็ใช้เวลานานเกิน อ่ะ สรุปรวมๆของพี่ที่ใช้ในการผ่านก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เนี่ยมันสามารถแต่งทีมที่หลากหลายกว่านี้เว้ย แต่ตัวที่แนะนำตัวนี้ก็คือ Juggernaut เนี่ยอย่าลืมนะ อัพ Attack เต็ม cooldown เต็ม แล้วก็ลดเงินในการอัพตัวละครเต็มก็ได้ Juggernaut ใช้เงินไม่เยอะมาก แต่ G-Man เนี่ยใช้เยอะ G-Man พี่อัพไปแค่นี้เอง ยังไม่ตันด้วย เงินไม่พอ <laughs> แม่งอัพทีแบบเหมือนซื้อตัวละครได้ไป10ตัว ดูดิ ใช้750,000โอ้โห อัพทีหมดเป็น10ล้าน นี่พาม Colossal Camera พี่ก็อัพแค่ damage กับลด cooldown สองอย่าง ไอตัว Control Boost เนี่ยไม่ใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้พี่ไม่ใช้ Control Boost จะใช้แค่กับ G-Man พอ ถ้าเราเล่นตัวละครไหนเป็นหลักแบบ damage หลักเนี่ยก็ค่อยไปอัพ Control Boost ก็ได้ แต่สุดท้าย damage ที่จำเป็นสุดสำหรับพี่นะ พี่ยังให้โกโจเว้ย โกโจตอนจบรีด damage ได้รวมๆก็1 T อ่ะ1 trillion ล้านล้านอ่ะ คือแม่งเยอะกว่า G-Man 5.0 ด้วยซ้ำไปอ่ะ เยอะกว่าเยอะเลย เพราะงั้นก็แนะนำนะครับ อย่าลืมไปปั้นตัวนี้กันมาแล้วกันนะ ค่อนข้างจะ OP สุดๆละ มันเพิ่งโดน buff ด้วยแหละ buff เพิ่ม damage level สุดท้ายอ่ะ เอ้ย มีเลเวลใหม่ขึ้นมาเนาะ ก็เลย damage แรงเวอร์ๆเลย อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไปแล้วครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า